กราบนมัสการกับปู่ค่ะ
จ้ะ เอาเจริญพรยามมื้อแลงมื้อนี้วันเสาร์อ่าวันเสาร์เป็นวันมีโชคมีลาภวันเสาร์คนเกิดวันเสาร์ใจใหญ่กล้าเฮ็ดกล้าทำกล้าเสี่ยงโชคเขาเรียกว่าวันเสาร์คนเกิดวันเสาร์คบคนดีต่อหน้าลับหลังเขานินทาเพื่อนฝูงเยอะอันนี้ก็ตามวันซื่อๆมันก็ดีเบิดแหละจังได้เกิดโจเอโจเพิ่นก็โทรมา ยามแลงค่ำค่ำยามเย็นเย็นเพราะว่าโทรมาสบายฝนตกเมื่อนี้เป็นว่าวันที่หกวันเสาร์ตกแห้งก็ทุกเที่ยวเลยบ่ได้คุยกันกับแอดโจพอฝนตกตกจนห้องแต่ว่าบ่โดนดอกผู้อยู่นี่อ่าประมาณมื้อเช้ากับบ่ดินจังไดบุญโทรมาก็ขอแนวทางขอซื้อเน็ตโจเป็นผู้เบ้าให้ญาติโยมฟังเด้องวดมันออกมาวังหนึ่งหันมันออกตัวใดเป็นเป็นจังไดออกตัวใดก็ซื้อเน็ตโจชี้แจงแถลงไขให้ เอฟ ซี เพิ่นฟังเด้อเอาซื้อ
ค่ะปู่กราบขอบพระคุณค่ะอ่ะแนวทางเพื่อนบ้านลาวพัฒนาเนาะค่ะ ของงวดที่ผ่านมาป้าดโหเข้าเลขวิ่งรูดเก้ากับแปดเนาะค่ะอ่าเลขออกศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดห้าแปดเจ็ดเนาะค่ะแปดมาล่างโอ้แม่เสียงอิหยังคือดังอีดอีดอาดอาดอยู่เด้อปู่
นั่นมันนั่นนั่นตัวแม่งอันนี้ล่ะ
บัดนี้อันนั้นสองตัวล่างเนาะค่ะเจ็ดแปดตรงแปดเจ็ดตรงๆเนาะค่ะที่ปู่ให้มาหลักแปดเนาะให้เก้ากับแปดความฝัน
จ้ะ
สองสี่แปดสี่อยู่แปดสิบสี่โอ้เลขที่แต่เบิ่งเด้อฝันน่ะนี่บางครั้งเนี่ยสิไปออกรอบที่ผ่านมานี่เลขสูตรคำนวณ โจ พารวยนี่บ่มาจักตัวเลยสี่ตัวมัน
อืมมันก็มีเขาไม่รู้
นี่ค่ะ ปู่เสียงมันเข้าในเครื่องไหมเสียงอันกบเสียงเขียดเสียงแม่งอหย่างนั้นแม่ดังมันฝนตกไหมเนาะก็กราบขออภัยเด้อเอฟ
จ้ะ แม่นฝนตกไหม
ซี เพราะว่าปู่เพิ่นอยู่แบบสังกะสีเห็นไหม <laughs> ปู่บ่ได้อยู่หม่องหม่องดีหม่องรู้นะคะอันนั้นมันก็เลยเสียงเข้าบัดนี้อันโอ้ย <laughs> เลขดับบนไปกลับเอาอยู่นะคะบ่มีเจ็ดหาเลขดับล่างไปกลับไม่มีเจ็ดแปดเอาอยู่เลขแปดเจ็ดเข้าตรงๆเนาะค่ะอันนี้เป็นความฝันเนาะค่ะความฝันของเงินอหย่างคือปู่คือเพิ่นมาอหย่างก็สองสี่แปดสี่นี่เหตุฝันเห็นพี่ชายเนาะที่ว่าเนาะ
พี่ชาย ใช่เราเกิดพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่
อายุแปดสิบสี่ปี
แม่น
อยู่บ้านเลขที่สามสิบสี่ปรากฏว่าบ่มาตัวนี้เนาะค่ะแต่ว่ามาเลขอันนี้ของปู่ที่ปู่จับให้เดี๋ยวขอย้อนเนาะค่ะขอย้อนไปดูรอบที่ผ่านมางวดที่แล้ว งวดที่แล้วฝันงวดที่แล้วมาออกงวดนี้เนาะค่ะปู่ อันนี้
จ้า
ฝันงวดที่แล้วก็คือเดี๋ยวเราเอาแสงเอาตัวใหญ่ๆจักบาทกันเนาะถ้าเพิ่นมองเห็นเนาะ ตัวใหญ่ๆอ่า ฝันว่าผู้ใดคือฝันว่าสองสี่เก้าสี่เนี่ยค่ะปู่
อ่าปู่นี่เราฝันเห็นผู้ใหญ่บ้านเก่า
จ้ะ
เรา เราไป บ่มันหาคนมาตีเขาให้มันยังเหลือฝันเห็นเล่า
จ้ะ
เออ ก็เลยคิดว่าเล่าเกิดพศ สองพันเก้าสี่ร้อยเก้าสิบสี่
อายุเพิ่นก็คือเจ็ดสิบห้าปีเต็มเนาะค่ะปู่เจ็ดสิบห้าหรือเจ็ดสิบสี่นี่ล่ะเนาะค่ะปู่เนาะ
แม่น
เจ็ดสิบห้าปีเต็มนี่ล่ะปรากฏว่ามาออก งวดนี่อีกแล้วเห็นบ่เจ็ดห้าตรงๆเลยเนี่ยเนี่ย มาออกงวดงวดเนี่ยงวดที่อ่าวันที่ห้ากันยาเนาะค่ะปู่เนาะ
จ้า
ป๊าดฝันเก่านี่ทิ้งบ่ได้นี่ค่ะคันมันบ่ออกงวดที่แล้วนี่ต้องเอามารอบงวดใหม่พร้อมนี่ค่ะปู่ อายุกับพศเพิ่นเนาะดับบนไปกลับดับล่างไปกลับนี่ก็
จ้า
เอาอยู่อยู่เนาะค่ะความฝันนี่ฝันแม่นอยู่นี่ค่ะของปู่ บาดนี้ฝันอันนี้แปดสี่แปดสี่อันนี้สามสี่นี่บ่ทันได้ออกเลขดับบนไปกลับเก่าอยู่ดับล่างไปกลับก็อยู่เนาะค่ะ นี่ค่ะ ปู่อย่าเอาอัน อันปากโทรศัพท์ไปใกล้กับ เสียง นกเสียงเขียดเสียงแมงหยังมันฮ้องหลายเด้อค่ะปู่ มันดังออกมาไหมค่ะฟูดฟูดฟูดไหมค่ะปู่
จักแล้วเสียจังไหนแล้วมันก็อยู่ทุ่งเนาะอยู่ป่า
บ่ <laughs> หนวกหูก็ทนเอาแน่เด้อค่ะ เอฟ ซี เพราะว่ามันผิดสุดวิสัยเนาะแก้ปัญหาบ่ได้
แต่ว่าได้แล้วป่าบ่มันห้องแอร์เนาะ
<laughs> เอาปู่ มานี่ <laughs> กลางคืนมาสินอนหลับแล้วบัดนี้
ว่า
เสียงดังแบบนี้
มัน ดัง ยอดหมาจอกหมาป่าเนี่ย
บ่หมาหมาป่าก็มีหมาจอกหมาจิ้งจอก
หางบ แมนหางโบกัว อ่าแหลมแหลม
เอาปู่บัดนี้ฝันแล้วบ่ค่ะว่าให้ เอฟ ซี เพิ่นฟังแหน่เพิ่นจะได้เอาไป ตีเป็นเลขเป็นเบอร์ไปนอนเบิ่งเมื่อคืนนี้ มื้อแลง
ฝัน ฝันอยู่ฝันเห็นผู้หญิงเกี่ยวเขา อ่าผู้หญิงสองคนพากันเกี่ยวเขาว่า มามาเกี่ยวเขาอยู่ อ่าทาง หน้า ทางออกไปบุละทางหมู่เก้า ต้นโพอย่างหันพระเจ้าเกี่ยวเขากัน มีอยู่สองคน ครับเขาคือว่าท่านในพ่อเกี่ยวคือปันมาเกี่ยวเขาแล้ววะ ความฝันก็เลยเสด็จขึ้นนั่นน่ะเพราะฝันหลาย ผู้หญิงเกี่ยวเขาก็เลยว่าโอ้เลข มันสี่สองสองสี่บ่ คิดขึ้นว่าดอกว่า มีสองที่ผู้หญิงสองคนสองสี่สี่สอง เอาเป็นเก้าเก้าสองสองเก้าก็ได้ เก้าสี่สี่เก้านี่ละ
กับเอาฝันเก่ามาใส่นำกันแน่เนาะบ่ทันได้ออกกันไหม
จ้ะ
ที่พศสองสี่แปดนั่นไหมค่ะปู่
เออ
สอง
เออ
อันนั้นเพราะว่าคันเลขบ่ทันออกนี่มันก็สิออกย้อนรอยอยู่ดิ
แมน
ยายนะว่าเพิ่นฝันว่าผู้ชายกับผู้หญิงอีหยังนั่นมันไปออกลาวสตาร์ไหมค่ะปู่ห้าสี่มื้อเพิ่นฝันน่ะนะ
ฝัน
มื้อเพิ่นฝันมื้อเลขออกนะ
เออ จ้า
บัดนี้เอ้าคันซั่นก็หันเห็นผู้หญิงวิ่งรูดหยังกับปู่บัดนี้
วิ่งลูด สองกับเก้า
วิ่งรูด ลาวพัฒนาก็คือสองกับเก้าบ่ค่ะปู่
แมน
วิ่งรูดสองกับเก้านะจ๊ะ
เออ
บัดนี้อัน เอา ผู้หญิงนี่รู้จักเพิ่นอยู่บ่ค่ะปู่
บ่บ่รู้
บ่รู้ผู้หญิงเกี่ยวข้าวผู้หญิงจักคนค่ะปู่
มีสองคน
ผู้หญิงสองคนนะสี่สองบ่ค่ะ
สองสองสี่
สามตัวมีสองสองสี่บ่
เออสี่สองสองสี่
สองสองสี่เนาะสามตัว สองตัวก็มีสองสี่เนาะจ้ะปู่
เออ แมน
สองสี่จ้า อิหยังอีกค่ะปู่
เก้าสี่สี่เก้า
สี่เก้าหรือเก้าสี่
เดียวกันละกลับเอา
คันเป็นหลักก็
กลับได้
คันหลักก็คือหลักหน่วยหลักสิบเนาะเก้าสี่เนาะ
แมน
แต่ว่ากลับเอาเอาอิหยังอีกค่ะ
เก้าสองสองเก้า
เก้าสองสองเก้า ค่ะ
จ้ะ เก้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดเนาะค่ะ เอาอิหยังอีกปู่
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าก็มีเท่านั้นแล้วนี่
เนาะ บัดนี้ผู้หญิงนี่คันละสี่นี่ผู้หญิงเกี่ยวข้าวเนาะ
บนจุด เออ
ผู้หญิงเกี่ยวข้าวก็เอาแล้วสี่เก้าบัดนี้อันพศเก่าของอัน ที่เพิ่นฝันเห็นมื้อนั้นบ่มาแหมสองสี่แปดสี่เอาให้เพิ่นนำแน่เนาะห่ามันมาเนาะเพราะว่าอั่น มันบ่ทันได้ออกแหมปู่
เออก็แล้วแต่
ก็คือแปดสี่ อายุเพิ่นก็แปดสิบสี่ เต็มไหม
งาน
แปดสี่เต็มพศกับอายุเพิ่นตรงกันเนาะอ่ะขอเขียนเนาะค่ะพศเกิดที่ฝันเดิมเห็นไหม เพิ่นเกิดสองสี่แปดสี่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
สองสี่แปดสี่นี่ค่ะ สองตัวคือแปดสี่ตัวหนึ่งเนาะค่ะขออนุญาต แปดสี่หรือสี่แปดเนาะจ้ะนี่จ้ะ ตัวนี้
จ้ะ
บ้านเลขที่สามสิบสี่ สามสิบสี่บ้านเลขที่ที่ฝันถึงเนาะ ส่วนยายนาวานี่ฝันเห็นผู้หญิงผู้ชายนี่สี่ห้ามันไปออกลาวสตาร์แล้วก็จะไม่พูดถึงเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ศูนย์บวกศูนย์กับเจ็ดงวดนี้ ได้อย่างได้ ได้เจ็ดได้หก ก็ได้เจ็ดกับหกไหมคะปูงวดนี้สองตัวเลขสูตรคำนวณ
เออ
โจ พารวย
จ้ะ
ได้เจ็ดกับหก สองตัวซ้อนกันทั้งสองตัวเอ้า เบิ่งสิมาบ่งวดนี้ ไปพิจารณาเบิ่งเลขดับบนล่างค่ะปู่บัดนี้
จ้ะ จับบน หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
เดี๋ยวเราเขียนก่อน ใครอยากร่วมบุญร่วมทานกับปู่นะคะฝันแม่นๆนะ ก็ ร่วมได้เนาะค่ะ ผู้ใด
เออ
ผู้ผู้ใดอยากให้ค่าความฝันครับปัจจัยน้ำปานะกับปู่กะ ยินดีเนาะค่ะ ปู่ฝึกฝันให้ ฝัน แสดงว่าปู่เป็นคนมีเส้นฝันอยู่นี่ค่ะฝันให้ได้อยู่ตลอดนะคะ นอกจากมื้อใดนอนบ่ได้บ่มีอันอันนั้นสมาธิเนาะค่ะ รบกวนสมาธิก็สิบ่ได้ฝันเนาะแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่า ฝันอยู่ แต่ว่าฝันยามใดก็มาตลอดเนาะค่ะปู่เลขเนาะ เข้าดี
ค่ะ
ดับบนไปกลับค่ะปู่
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์บ่ค่ะปู่
ศูนย์สามสามศูนย์
ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สามตัวที่สองศูนย์สามบ่จ้ะ
แมน
ศูนย์สามตัวที่สามค่ะปู่
ก็ ศูนย์ห้าศูนย์
บัดนี้ดับล่างไปกลับนะคะ
ล่องไปกลับกัน เอ่อ ห้าหกหกห้า
ห้าหกหกห้าค่ะ
ห้า ห้าสามสามห้า
ห้าสามสามห้าค่ะ
ห้า ห้าสี่สี่ห้า
ห้าสี่สี่ห้าจ้ะ
เออ
เบิ่งดีแล้วแม่นบ่เลขดับนั่น
อ้าวเบิ่งแล้ว
<laughs> ที่ถามนี่ว่าแม่นนะครับค่ะ
ออกไปจะไปเชื่อมันเด้อ
มันดับอยู่ดนละแม่มันดับอยู่ ยี่สิบสามสิบงวดละแม่
จ้า
ก็เลยมาย่านมัน <laughs> อันนั้นเนาะค่ะมันดับอยู่หลายงวดแล้วสามสิบสี่สิบงวดแล้วแม่
เออ
อันเลขวิ่งนี่สองกับเก้านี่เน้นตัวใดครับปู่
จ้า เออสอง เล่ง วิ่งสอง
สองกับเก้าเน้นที่สองเนาะค่ะ
อ่า
แล้วก็สองอ่าสามตัวก็มีชุดเดียวคือสองสองสี่เนาะค่ะปู่เนาะ
จ้า
สองสองสี่แล้วก็ อ่าสองตัวสองสี่เก้าสี่เก้าสองเก้าเจ็ดแปดสี่สามสี่นี่เน้นตัวใดครับปู่
สี่สามสี่นี่เน้น
เน้นที่สามสี่
เน้น
ฮะ
เน้นเน้นสองเก้า
เน้นที่เก้าสองหรือสองเก้าเนาะจ้ะนี่ค่ะ
เก้าสอง
จ้ะ เน้นตัวนี้เนาะ
ล่องล่องสี่สอง
ลองสองสี่เนาะจ้ะ นี่จ้ะ
อ่า
ตัวลองอ่ะ สองตัวอันนี้ยกมาจากฝันเก่านะจ๊ะที่ปู่ฝันเห็นเอ่อพี่ชาย เกิดสองสี่สี่แปด อายุเพิ่นแปดสิบสี่ปีเนาะจ้ะนี่ฝันเก่า
จ้า
ฝันเก่ามาออกรอบนี้ก็ได้เนาะจ้ะลองเบิ่งคือกันงวดบางหันฝันเก่าก็มาออกงวดบางหันคือกัน
จ้า
ก็ทิ้งไปเพิ่นเป็นมาออกเนาะ เจ็ดห้าไหม
จ้า
มีเลขเก้านะจ๊ะ อ่ะ อันนี้ค่ะ ให้ เอฟ ซี เบิ่งเบิ่ง นะเลขเก้าเนาะจ้ะนี่เก้าจ้ะเก้า ขอทวนตัวเลขแป๊บหนึ่งด้วยค่ะปู่ อ่า ฝันเนาะค่ะของปู่เนาะค่ะงวดวัน อ่ะงวดวันที่แปดกันยายนสองห้าหกแปดคลิปอื่นมันเขียนวันที่เก้าแม่ลืมเขียนผิดขออภัยเนาะค่ะลาวพัฒนาวันจันทร์เนาะค่ะวิ่งรูดสองกับเก้า สามตัวมีสองสองสี่เนาะจ้ะสองตัวคือสองสี่เก้าสี่เก้าสอง เก้าเจ็ดแปดสี่สามสี่ปู่เน้นให้สองสี่กับเก้าสอง ส่วนเลขแปดสี่นี่แอดเป็นคนขีดให้เนาะค่ะเพราะว่าปู่ฝันเห็นพี่ชายตั้งแต่งวดที่แล้วเพิ่นเกิดพศสองสี่แปดสี่อายุแปดสิบสี่ปีเนาะค่ะแปดสิบสี่หรือสิเอาลงน้ำแน่ก็ได้เนาะค่ะแปดสี่แปดสามหรือแปดห้าก็ได้เนาะจ้ะขึ้นลงก็ได้ส่วนเลขที่คำนวณมากก็คือเจ็ดกับหกเนาะค่ะได้เจ็ดกับหกมาบ่มานี่ก็บ่ได้ยึดตรงนี้เนาะค่ะยึดเอาเลขน้ำปูส่วนเลขดับบนไปกลับมีศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ดับล่างไปกลับห้า หก หก ห้า ห้า สาม สาม ห้า ห้า สี่ สี่ ห้าเนาะค่ะ ฮะอันนี้ให้ เอฟ ซี ฝาก เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ แฟนช่องของปู่เนาะค่ะเอาไปเบิ่งก่อนเนาะถ้าฝันถึกใจตัวใดก็ เอาเลยเนาะจ้ะ จะมาฝันเห็นผู้หญิงเนาะค่ะผู้หญิงมาเกี่ยวข้องเกี่ยวเข่าเข้ามาเข่านี่ปกติมันเก้าเห็นบ่ค่ะปู่มันเข่าปู่เนาะ เอามานี่อวยพร เอฟ ซี มีโชคนะคะปู่
เด้อ เอฟ ซี ของ โจ พารวย ผู้ใดติดตาม เอฟ ซี โจ พารวยก็ให้รวยสมซื่อให้ร่ำให้รวยเป็นมหาเศรษฐีทุกชาติทุกภพให้ได้ตั้งโรงทาน ให้ได้สร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างกุฏิวิหารสร้างแพงประตูโขงสร้างที่ทุกป่า ซื้อของซื้อของทีละครั้งถวายวัดเก้าวัดเด้อเอื้อนเป็นเมื่อวันพระ วันบุญข้าวสากวันพระเป็นวันทิพย์ วันที่คิดถึงบุญคุณพ่อแม่ ได้ไปวัดไปกินไปทาน ถวายพระหยาดน้ำอุทิศบุญกุศลไปพ่อกับแม่ผู้นั้นสิเจริญรุ่งเรือง ที่เอาไปไว้น้ำขี้ดินขี้หญ้านั่นไปพวกบ่มีญาติ เขาว่าฟรีกรรมที่กรรมเนี่ยคำว่า อันมันเอาไปพ่อกับแม่กินเนี่ยคนที่สาบสิแซงเฮามึงเอามาใส่ดินใส่หญ้ากูกินหยังเขาเรียกว่าพรีกรรม เอาไปไว้ในนอกวัด พวกญาติ บ่มีผีบ่มีญาติเข้าวัดบ่ได้พวกนี้ด่าพระด่าเจ้าออกฮ้อนออกรุ่นเข้าวัดฮ้อนปันไฟกันอาศัยกินอยู่ทางนอก อันนี้ก็เป็น โบราณเพิ่นเว้ามาธรรมะพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ซื่อดอกก็ขอให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยสุขคนเด้อสาธุ
สาธุกับปู่ค่ะกราบขอบพระคุณกับปู่ค่ะกราบนมัสการค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุภุสุคนที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ให้อยู่ตลอดเนาะค่ะไม่ทอดทิ้งกัน ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภมีหมานเด้อเฮงๆปังๆเนาะค่ะข้ามโค้งไปลาวก็ขอให้ข้ามได้ ซื้อลอตเตอรี่ไทยสลากกินแบ่งไทยขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งถูกทุกๆรางวัลที่มีเฮงปังดังรวยทุกคนทุกๆท่านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนเนาะค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ